เรื่อง Real Fake อะคือมันสนุกมากนะ แต่ผมว่าอย่าดู แต่อะไรที่เราห้ามเนี่ย คนมักจะชอบทำแต่นะคุณอย่าดูนะครับ ขอร้อง สวัสดีครับ จีนะครับ รับบทเป็นหมวดก๊อฟตำรวจท่องเที่ยวน้ำดีครับผม
ผมหมวดก๊อฟครับ เราจะพยายามอย่างยิ่งฮะที่จะทำให้ตลาดสามล้อเป็นตลาดที่ปราศจากของที่ผิดลิขสิทธิ์ครับ
หมวดก๊อฟเป็นคนโลกสวยมาก ให้คุณนึกภาพคนที่โลกสวยที่สุดที่คุณรู้จักในชีวิตนะ แล้วคูณเข้าไปอีกสิบนั่นนะครับหมวดก๊อฟ
คุณจะไปไหนก็ไปไป
คือตอนแรกอะไม่ได้คิดว่าไอ้หมวดก๊อฟอะจะมา character แบบที่เกิดขึ้นในในซีรีส์ด้วยซ้ำอะแต่สำหรับผมมันคือการที่ได้เจอผู้กำกับ ผมว่าสำคัญมากนะการที่นักแสดงจะได้ทำงานกับผู้กำกับแล้ว มันเจอบางสิ่งบางอย่างที่เราได้ก้าวไปสู่พื้นที่ใหม่ๆ ที่ได้ลองสิ่งที่ไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ยครับการได้รับอิทธิพลจากพี่เรียวทำให้เราได้กล้าทำอะไรที่ต่างออกไปมากๆ มันเป็นสิ่งใหม่ๆที่ทั้งผมเองไม่เคยทำแล้วก็ไม่เคยเห็น character แบบนี้ในซีรีส์ไทยเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย เอาประเด็นที่อินที่สุดคือเรื่องของระบบราชการไทย ระบบการทำงานของข้าราชการไทย ตลอดเวลาในช่วงต้นๆของซีรีส์ครับมันก็จะปูเรื่องของระบบการทำงานของตำรวจ ระบบการใช้ชีวิตของคนทั่วไป คนที่ทำงานค้าขายอะไรอย่างเงี้ยที่ต้องอยู่ในระบบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอตอนปลายเรื่องเนี่ยมันจะพูดถึงปัญหาอย่างเข้มข้นว่าทำไมไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นตอนต้นเรื่องเนี่ยมันถึงต้องเป็นแบบนี้ มันกำลังพูดถึงปัญหาที่เป็นหัวใจของสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆในระบบราชการไทย ซึ่งแน่นอนว่าทุกที่ก็มีทั้งดีและไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับมันทำให้เราเข้าใจวิธีคิดเขามากขึ้น ก็คงเป็นคุณเรียวพัชราน้ำดีฮะรับบทโดยพี่นิวเคลียร์ของเรานั่นเองครับผม
คนบ้าอะไร
คนที่ชอบคุณพาคุณเข้าคุกประสบการณ์ใหม่เห็นไหม
นี่ไงนี่ไงแล้วบอกไม่ได้สร้างภาพเนี่ยคือสร้างภาพ
ความเป็นธรรมชาติครับ เพราะว่าไอ้ก๊อฟเนี่ยมันทุกอย่างที่มันทำทุกอย่างที่มันคิดมันคือ pattern หมด มันคิดมาแล้วว่ามันจะต้องทำให้คนนั้นรู้สึกกับมันยังไง มันคิดมาแล้วว่าจะต้อง project เสียงแบบไหนทำท่าทางให้มันให้คนมองแล้วประทับใจในตัวมันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเรียวเนี่ยทำทุกอย่างตามสัญชาตญาณ มันก็เลยทำให้หมวดก๊อฟรู้สึกว่าเออว่ะเรารู้สึกว่าสิ่งนี้มันมีเสน่ห์ เพราะมันคือสิ่งที่เราขาดหายไปอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าสิ่งหนึ่งที่ที่นิวกับเรียวเหมือนกันเนี่ยคือความดุ ถ้าอารมณ์ดีก็เป็นคนที่น่ารักมาก แต่ถ้าดุก็จะแบบเหมือนไทก้า เลือกจีบพี่นิวแล้วกัน เพราะว่าเรียวมันมันหักเหลี่ยมเราหลายมุมไปหน่อยนะปวดหัว ผมว่าอย่าดูจริงๆ เรื่อง Real Fake อะคือมันสนุกมากนะ มันพูดถึงเรื่องระบบราชการไทย มันเป็น dark comedy มันมีเรื่องของเด็กๆ มีปัญหาครอบครัว มีปัญหาเชิงโครงสร้าง มันพูดถึงหลายอย่างมากเลย แต่ผมว่าอย่าดู คือมันสนุกมาก แต่อย่าดูเลย คือถ้าผมบอกว่าคุณดูเถอะครับ ดูเถอะ คุณก็จะไม่ทำเพราะผมบอกให้คุณไปดู แต่อะไรที่เราห้ามเนี่ย คนมักจะชอบทำแต่นะคุณอย่าดูนะครับ ขอร้อง สนุกมากครับ แต่อย่าดู แต่มันสนุกแบบผมไม่ไหวแล้ว มันสนุกจริง สวัสดีครับ ผมหมวดก๊อฟนะฮะ ยังไงก็ฝากด้วยนะฮะ ซีรีส์เรื่อง Real Fake นะฮะ โคตรปลอม และอย่าลืมนะที่สำคัญเลยเนี่ย สามารถดูได้แค่ที่ช่องวิวเท่านั้นนะฮะ ยังไงพบกันนะฮะ ตั้งโตทำไมหล่อๆวะเนี่ย
นิวเคลียร์ชอบแอบหลับในกองถ่าย Real or Fake ยกค่ะ ใช่คะ
ฉันนี่นะแอบหลับ
<laughs> ใช่
ฉันไม่ค่อยแอบหลับ
อ๋อ ไม่แอบหลับเลย
นิวเคลียร์เป็นคนปากร้ายแต่ใจดีสุดๆ Real or Fake
คือพี่นิวไม่ใช่คนปากร้ายเลยเป็นคนพูดจาดีตลอด
ฉันปากร้ายนะจริงเหรอ มีแต่คนบอกว่าฉันปากร้ายนะ
เออ พี่พูดจาดีนะ
นิวเคลียร์เคยเป็นสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ป จี ทเวนตี้วัน Real or Fake ยกค่ะ
เฮ้ยเขาให้ยกแล้วหนึ่งสองสาม
อ่ะ
แกฉัน จี ทเวนตี้ เฉย
สี่ twenty-one เฮ้ย คุณตั้งคำถาม ตั้งคำตอบอย่างเงี้ยเหรอ มันคือการหลอกผมนะ
ๆไม่ ไม่ใช่มันไม่หลอก
ผมให้คุณ ผมให้คุณ
ลึกๆแล้วนิวเคลียร์เป็นคนขี้น้อยใจ Real or Fake
เย้
เจ้าแม่สายมู
ใส่มูเหรอ
สายมูเหรอ
ฉันใส่มูอย่าง
พี่สายมูเหรอ
เออไม่เห็นวอลเปเปอร์ฉันหรอหน้าจอมือถือทุกอย่างก็เป็นมูหมดอะไหนเราอุตส่าห์พูดเมื่อกี้สัมภาษณ์เดี๋ยวฉันยังบอกว่าจีรู้ใจจีแบบ
เฮ้ยแต่
เคมีเข้ากันมาก
คือแต่ผมมารู้ใจพี่นิวมาก
ถ้าไม่ตัดสลับนี่คือแบบ
เป็นคนแบบเคมีเข้ากับนิวมาก เวลานิวเจอคนที่เคมีเข้ากันอะเราก็จะเล่าทุกอย่างเลยอะเปิดเผยความลับของเราได้อย่างง่ายดายซึ่งจีทำได้อะค่ะ
อีหยังวะ
เห็นแรงๆแบบนี้ที่จริงพี่นิวเคลียร์เนี่ยเป็นคนซุ่มซ่าม Real or Fake
หนึ่งสองสาม เออ
ใช่
ซุ่มซ่ามจริงนะขานี่ก็คือชนโน่นชนนี่ตลอด
ทั้งวันนะ
ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ
สุดท้ายแล้วสิ
พี่นิวเคลียร์สามารถพูดภาษาเกาหลีได้
เออ
เออ
อย่าเรียกว่าพูดได้ดีกว่าเรียกว่าพูดตามเขานิดหน่อย
พูดได้เลยพูดคล่อง
โอเค อ่ะ
뭐야 คือน่าทันจะนาตอนซื้อกูคอรักกุนนะกุนนะยี่สิบนี่ตำรวจมามึงเกาหลีเลยเหรอเว้
I feel so good.